สวัสดีครับ ผม Mingly ห้าห้าหนึ่งสองสามฟันนะครับ ก็วันนี้ ผมจะอยู่กับเพื่อนผม neowinxsp มาวันนี้ผมจะเล่น Bed Wars
ผมมันจะมา
ผมอยู่เล่นในเกม Bed Wars
ในเกมแบบที่เรียกว่าเบสบอลนะครับ
ผมจะเล่น blockmango ในแบบ Bed Wars นะครับ ที่เรียกชื่อชื่อ Bed Wars นะครับ
แต่ถ้าอยากอยากดู ตอนที่เพื่อนผมเล่นอ่ะ ไปให้ไปดูใน channel Mingly ห้าห้าหนึ่งสองสามฟันนะครับผม
โอเค ถ้าเกิดอยากดูchannel ของนีโอคือ พิมพ์ว่า neowinxsp มาสุ่มของกันดีกว่าเธอ
ตอนนี้ผม ผมขอ
ของมีหกอย่าง Lucky Deal Lucky Draw มี Blaze Rod ที เอ็น ที สามลูกขน
ผมพยายามฟังให้ได้
ขนสัตว์สิบหก ดาบ diamond enchant แล้วก็หอคอย
นี่
กับ การฟื้นชีชีพรวดเร็ว คือทุกอย่างก็ดีหมด ผมจะผมจะของที่ดีที่สุดคือดาบเพชร ผมจะขอให้ได้ของดีๆสามสองหนึ่งเอะ
ตอนนี้ผมขอ
ขนสัตว์สามสองหนึ่งเอะ
ตอนนี้
Blaze Rod สามสองหนึ่งเอะ
ผม ดาบเหล็กดาบเหล็กดาบเหล็กชุดเกาะ
สามสองหนึ่ง
ชุดเกาะทองครบเส้นนะเพราะผมสุด
สามสอง โอเค ผมซื้อจากสองร้อยสิบเก้าเหลือร้อยเจ็ดสิบสี่ผมซื้อหมดเลยโคตรหมดแล้วเลย ผมจะไม่ตาย ผมซื้อมาหมดแล้ว อย่า
ตอนนี้เพื่อนผม
นี่นี่นี่อย่า
แท่งอะไรไม่รู้ตอนนี้ผมจะขอแท่งจากเพื่อน Mingly ขอแท่งหน่อย
ไอเดียวเราบอกไม่ต้องพูดไง แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งศักดิ์สิทธิ์
แท่งขอแท่งหน่อย
ได้ได้ได้
ขอขอแท่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นหน่อย
มาแล้ว ไม่ได้ของเราจะไปตีคนให้ตายจะไป ฆ่ามัน
นายก็มีดาบเพชรไม่ใช่เหรอ
แต่มันต่างกันไอ้แท่งศักดิ์สิทธิ์กับนี้
แท่งอะไรล็อกแป๊กใช่ไหม
ใช่แท่งนั้นมัน
ตกไม่ครับตอนนี้ผมตกครับเพื่อนต่อทางไม่ดีเลยครับ
ไหน นายอะไรไหนตรงไหน
ดูดูการต่อทางของเพื่อนสิครับ โคตรแย่เลยครับ
ไอ้เหนียวเอ้ย
ตอนนี้
คิดให้ได้อย่างนี้ดิ ตกตาย ครับไปดูคลิปเก่าของนีโอครับ คือ อันนี้นีโอไม่ได้เป็นคนตอบบล็อกเองแต่นั้น
ตอนนี้
แต่นั้นเป็นคนตอบบล็อกเองแต่เริ่มเกมมาตายเหมือนกันนะครับ คือแบบ โอ้โห
โอ้ตอนนี้มันแย่มากเลย
ตบมือให้ทุกคนเลย ดีทุกคนคนดีใจไหม
ตอน ตอนนี้ผม
อ่ะ
ผมจะซื้อกรรไกรเพราะว่ากรรไกรมันไม่มีวันหาย
ตอนนี้ผมจะต่อบล็อกไปแล้วทีมสีฟ้าแตกแล้วอย่างเร็วเลยมา
ผมจะไปทำลายสีสีอื่นโอเค ผมจะพังมัน
ผมจะบอก นี่ผมจะเย็นๆผมจะบอกแล้วนะครับคือกรรไกรอ่ะ เวลาจะทุบเตียงใช่ไหมต้องใช้กรรไกรอย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่สามารถใช้อันอื่นได้มา
ใช่ครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะใช้อย่างทุกอย่างตีได้ pickaxe เอ้ย pickaxe ตีอะ
เมื่อก่อนใช้ใช้มือก็ได้ มาเก็บเพชร เพชรเอาไว้อัปเกรดของเยี่ยมไอ้แดงแดงมา
ตอนนี้
ก็มาดิครับ เกาะก็ไม่มี เกาะ แค่ทองบางส่วนเนี่ยอยู่ไหน มาที่เก็บเพชรเอาไม่ได้เอาเพชรเร็วๆมาที่ฟาร์มเพชรเนี่ยมา
ตอนนี้ผมจะกลับไปฐานเพื่อปกป้อง เตียงครับ
ตาย
ใครตาย
มันตกตาย
ตอนนี้ใครตายตอนนี้ ตอนนี้
เนียว เดี๋ยวต้องพูดตอนนี้ตอนนี้อยู่ได้
ตอนนี้สีเขียวปลุกฐานครับตอนนี้ผมจะพยายามไปปกป้องใคร
เงาไป ใคร
เฮ้ยเตียง
อ่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฟาดเฮ้ยเฮ้ยมันมันตีแรงจังอะเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเราตีผิดอ้า เรามีดาบเพชรด้วยในนั้น
ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมจะตายแล้วครับเฮ้ยวิ่งครับ
วิ่งดิวะ วิ่ง
เฮ้ยตอนนี้ผมวิ่งไม่ทันผมจบเกมแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาลองมาดูคลิปต่อไปมามาทำ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้
ไม่ และตอนนี้เอ้ยอย่าพึ่งครับตอนนี้ ผมจะทำผมจะ ผมจะแบบว่า เข้าล็อบบี้แล้วก็ออกจากเกมเพื่อชวนเพื่อนผมนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปล็อบบี้ก่อนนะคะ รู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจในการแพ้ครั้งนี้ โอ้ my god แต่ไม่เป็นไรฟังเพลงเพราะกันเถอะทุกคน
ตอนนี้เพื่อนผมรอเพื่อนแค่นี้
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกิดผมอย่างนี้ใช่ไหมพอหน้าจอเล็กลงผมก็จะแบบ ไปเออผมก็จะแบบหน้าจอจะเล็กลงผมตัดไปเจอกันในเบสบอลเกมหน้านะครับ
และผม
ไปกันเลย
จะตัดไปตอนที่เข้าเข้าเบสบอลเลยนะครับ
ไปกันเลยชวับ โอเคกลับคลิปกันมาแล้ว มาเกมต่อไป
โอเคครับตอนนี้ผมกลับมาเข้าเข้ามาเข้ามาในเกมเบส
ตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้วนะครับ มา
เบสบอลแล้วนะ เยี่ยม อู้ได้ของดีอยู่นะครับ
ชุดเกราะเพชรกางเกงทองทองสิบสองขนสัตว์เอ้ย ผมจะไม่ใช้พวกกุญแจแล้วผมจะเดามั่ว
อู้ตอนนี้ผมโชคดี
ขอให้ได้ของดีนะครับสามสองหนึ่งพูด
ตอนนี้เพื่อนผมได้ได้เพชร
ดีจริงด้วย ไม่บอกว่าไม่ต้องพูด
ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้เพื่อนเป็นไง
นี่โอ หัวร้อนแล้วนะ พูดอะไรเนี่ย
นี่มันชิ้นเดียวกัน โอเค ฟาร์มของฟาร์มของยา
ใครขี้โวยวาย ใจเย็นนี่โอ
โอเค
สามสิบเยี่ยม โอ๊ยอะไรวะ มาเกราะทองทั้งเซ็ต เดี๋ยวไปเอาดาบเพชรกันเถอะทุกคน
ตอนนี้ ผมลืมซื้อของครับ
เราจะใช้ใจแอนซอชั่วขณะนะครับ นี
โอ่เคตอนนี้ผมจะใช้เจนซอสเออ
หนึ่งสอง
เจ๋งแบบเจนซอสนี่มันเจ๋งนะครับ
ไปกันเลย Go we shoot the sky สีเขียวแตกแล้วอย่าบอกนะว่าเพื่อนผมไปซ่าผมเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผมที่ไม่ใช่นีโอนะครับไปซ่าทีมสีเขียว
ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนผม
แล้วมันก็แตกแล้ว
ไปบุกไป ตอนนี้รู้สึกเหมือนแหลกๆหน่อยครับ
เก็บ
โอเคหายแหลกแล้ว
ขึ้นขึ้น ทีมผมโหดโคตรเลยนี่ไงเอ้ย
โอ้ตอนนี้ทีมผม
ทีมผมมันไปทุบเตียงแล้วมันก็ตายหมดแล้ว
โหดมาก
แล้วใครวิ่งไปอ่ะสีอะไรอ่ะสีอะไร มาเก็บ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  ใครวิ่งไปอ่ะนีโอวิ่งเหรอ
ตอนนี้ผมเสียวทีมสีเขียวแล้วครับ ตอนนี้ผมว่าผมวิ่งดีกว่า run กลับฐานครับ กลับฐานกลับฐานกลับฐาน
เอ้ยเพื่อนเราไปเร็วๆนีโอ
ตอนนี้สีเหลืองจะมาบุกฐานผมครับ
กลับกลับกลับนีโอกลับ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 อาบอาบน้ำในคลอง กลับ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 เพื่อนเรามันตายแล้วก็ไปตายไปตายไปไปแล้วก็ตายไปแล้วก็ตายมานีโอกันเลยยาย destroy ทองไม่มีใครเก็บเก็บดิครับจะรออะไร
ตอนนี้ ผม หาทางข้ามมันอยู่
นี่ มันจะต่อไปข้างบนกันหรือ คิดว่าจะทำอะไรเถอะ มา เออเดี๋ยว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  นาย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 อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นี่เพื่อนผมข้ามมัน
นายหวัดดีนะชุดกอดทองใช่ไหมนายนาย นั่นชุดกอดทองใช่ไหมนาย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 เอาเฮ้ยอยู่ไหนวะเออจะตายเฮ้ยเกือบตกตายฮู้ฮู้ฮู้
ตอนนี้เพื่อนตกตายนะครับแต่เพื่อนแล้วเพื่อนผมก็เกือบตกตายแต่
ฮู้ โยบอกว่าไม่ต้องพูดไง
ตอนนี้ผมเก็บของ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
จริงเป็นไงล่ะชุดโกทอง ซ่าไม่ได้หรอกจ้าน้องสาว
เออตอนนี้ไม่มีใครทราบผม ทราบผมกับเพื่อนผมเพราะว่าผมกับเพื่อนผมอยู่ด้วยกันหมดอ่ะ
อ้อยเบื่อนิโอนะ
โอเค ซื้อของดีๆไปขึ้นเตียงซื้อของดีๆไปขึ้นเตียง
ไปกันเลย เอาแอปเปิล แล้วก็ไฟบอล กระแพง
ตอนนี้เพื่อนผมแย่ไปหมดเลย
แล้วก็อัปเดตอะไรดีเนาะ เดี๋ยวก็ไม่หาแล้วอัปเดตก่อน
เพื่อนผมมันแย่ครับผม
ใคร ใครเพื่อนผมมันแย่ใครใครใครบอกระบุเลย
เพื่อนเพื่อนในเกมครับไม่ใช่เพื่อนเพื่อนจริงๆครับ
เรียกว่าขอเพชรหน่อยเพชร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  diamond diamond
ต่อไป ตอนนี้เพื่อนเราจะ
เยี่ยม เยี่ยม
เออตอนนี้อีเวนต์กับจะมาอีกแล้วครับเออ
อย่า
ปั๊บเออปั๊บ
ใครสร้างหอคอยอ่ะ เยี่ยม
ตอนนี้เพื่อนผมสร้างของแล้วมันก็จะมาตีฉัน
มันอยู่รอบนอกมันตกตายแล้ว อะไรอะบอกว่ามันอยู่รอบนอกมันตกตายเลย ยอดเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก็บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเปิดได้เปิดได้แค่เจ็ดเมตรจะบอกนะว่า ผมจะอัพความคมชัดนี่ดับ
นี่ตอนนี้เพื่อนผมอัพเป็น sharp ในหนึ่งนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพื่อนผมอัพเป็น sharp ในหนึ่งแล้วนี่ครับ sharp หนึ่ง
ไอ้เนียว ชาร์ปหนึ่ง sources
ผมจะไปเก็บของทรัพยากรที่สีเขียว
เอ้ย มีคนตามหลังด้วยนะ เยี่ยมเก็บเยอะ
ตอนนี้โอ้ตอนนี้ผม ได้สี่สิบสี่โอ้โห
ตอนนี้ทีมทีมพวกทีมผมไม่มีใครไปกลางกันเลย
แล้วก็
เพื่อนผมตกตายเพื่อนผมตกตายสุดยอดเพื่อนในเกมนะครับตกตาย
ไฟบอล
บ้ามากเลย
โอเคครับ
ก็เลย
เออ
ย่า
ตอนนี้ผมต้องการทองทองอีกอันหนึ่งเพื่อชุดกดทองครบเซตครับผม
ผมมีเรามีทองหนึ่งเม็ดเอาไป
ไม่ต้องนะครับตอนนี้ผม
เก็บ
ได้เพชรได้ชุดกดทองครบเซตแล้ว fully automatic นะครับ
อย่า อันนี้มัน fully automatic bow
คนละ fully ครับ
เอ้ย
อันนี้
เนียวเราอยากรู้ว่าเนียวเวลาเนียวอธิบายอะไรอะโนก็จะพูดแบบ แบบนู่นนี่นั่นโน่นแล้วครับเกรด เออไม่จะพูดไงมาเนียวไปเอาเพชรมาอัปเกรดน้ำพุกัน น้ำพุ น้ำพุเนียวไปไหนอะต่อไปกลางใช่ไหมเยี่ยมฉลาดล้ำนะนอ เก็บ ไปกันเลยแต่เนี่ยมีคนไปข้างหลัง ต้องรีบวิ่งไปเก็บนะจ้า เราทำไมไม่ไอ้บ้านนายเราแหละเนาะไม่ต้องแคร์ไม่ใช่แป๊กไลฟ์สไตล์ หลบดิ เฮ้ยทางนั้นใจได้หรือ
ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมแย่อย่ามาเราไปหมดแล้ว เพื่อนนิสัยไม่บดีเลยครับ
ฮะ
ไอ้เพื่อนที่แบบว่าร่วมเกมด้วยมันนิสัยบดี
อย่าว่ามันดีใครใครได้ก่อนใครเก็บก่อนก็ได้ก่อนเนาะแต่ว่าแต่คนอื่นอะ
ตอนนี้ผมมีเพชรสองเม็ดจะเอาไปอัพอะไร
มล่อนเก็บ เก้าแปด
ตอนนี้เตียงผมแตกแล้ว
เอ้ย ใครใครมาทำลายตีแตง
เฮ้ยตอนนี้สีเหลืองมาตีใช่ผมตีเตียงผมแตก
กินก็ได้เปิ้ลคุ้มกัน กินก็ได้เป็นแล้วคุ้มกันนี่
เข้ามัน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 ครับผมนะ เออคิดว่าตัวเองเฟี้ยวอะครับโอ้ตอนนี้
ไปแล้ว อย่า
เพื่อนได้ของครับตอนนี้เพื่อนเพื่อนแย่
โยยขอขอ อ่ะ ใครเก็บ โยเก็บใช่ไหม เราหัวร้อนนะ อ่ะหัวเอ๊ะทำไมมันลอยอ๋อใจเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ซื้อซื้อซื้อ สามสามสามอัปเกรดอัปเกรด นี่น้ำพุเลเวลสี่แล้วใกล้จะ max แล้วจะได้หิวเลือดเร็วขึ้น ไปกันเลยเนี่ยไปเพชร
ตอนนี้ผมจะไปเก็บเพชร
ตอนนี้คือเหลือแต่ทีมสีแดงที่ยังไม่แตกนะครับ
ตอนนี้ผมจะไม่เอาไปอัพอัพน้ำพุนะครับผมจะเอาไปอัพ อัพอัพที่ฟาร์ม
อัพน้ำพุดิ ที่ไฟฟ้ามันใช้สี่ยอมมีเท่าไหร่
สี่อัพไปแล้ว
โอ้พอดีเป๊ะเลย ไปกันเย่
โอเค ตอนนี้ ผมขอซื้อ นี่
มาเก็บเพชรอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ทีมผมเหลือสามคนแล้วนะครับ
มีผมเหลือสามคนเพราะว่ามีคนหนึ่งตาย
ใช่
แต่ผมไม่ยอม
ผมจะสู้ให้ถึงที่สุด เก็บของ
ตอนนี้ทุกทีมแตกแล้วนะครับ
รับ
รวมถึงทีมสีเหลือง
สีเหลืองมึงแตกเมื่อกี้เอง
ตอนนี้
เมื่อกี้ผมเดินวนทำไม
สีเหลืองเพิ่งแตกเมื่อกี้
จะพูดตามทำไมวะเนี่ย
ตองปึ๊บ แปดเม็ดครับ
ร้อย ไปเลย
เอ็ม แปดเม็ด
เฮ็ด
เอ็ม แปดเม็ด
เฮ็ดหกเม็ดโอ้โห
ตอนนี้ผมโหดตอนนี้ผมมีของเยอะกับเพื่อนผมเยอะเลยครับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
เอ็มมาแปดเม็ด
โอ้โหเยอะเลยเยอะจริงเยอะจริง
ตอนนี้
เรามีเพชรกี่เม็ด
เพื่อนผม กองแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย ตอนนี้สีเหลืองยึดสีผม
ยึดสีผม
เย้เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมามันมามันมาครับ
แล้วเนียวก็เก็บเพชรเราไปอีกเนียวเพชรมาดิเพชรเพชร เพชร ขอเพชร เลือกช้าจัง
ยังมีของแถม
ขอเพชร เร็วๆไอ้เนียว เราจะได้อัปเกรดขอบใจ
โอเค เก็บสิ
เยี่ยม
อย่ามาว่าแบบนี้ให้นะ
เพชรสิบเม็ดโอ้เราต้องการอีกสองเม็ดเดี๋ยวเราเราไปหาเราจะได้อัปเกรดอันนั้นไง อัปเกรดดาบให้มันเป็น sharpness สอง โนตามเรามาก่อนเราฐานสีเขียวเป็นเป็นที่ที่อยู่บ้านเราตอนนี้คือเพื่อนผมมีคนตายแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ผมกับ
ตอนนี้ผม
เหลือแต่ผมเหลือแต่ผมกับนีโอวินเอส
อะไรตอนนี้ผมยิงไม่โดน ยิงมันยิงยังไงก็ผมก็ยิงไม่โดน
ไปกันเก็บ เป๊ะเวอร์เอ้ยไม่เป๊ะมานีโออัปเกรด pickaxe เหรอ
ไม่ไม่ผมไม่ได้อัปเกรดแต่เพื่อนผมอ่ะโหด โอ้โหทำไปซะครับผม
ผมจะไม่อัปเกรดดาบ sharpness นะครับแต่ผมจะอัปเกรด อัปเกรด iron จะได้ผลิตเร็วขึ้น
แล้วก็ตายห่า โอเคไม่หนีไม่หนี
เร็วๆเร็วไปไปไป ตอนนี้มีคนมากวนด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ย
ตอนนี้มีแต่น้องมีแต่น้องทำสิ่งน่ารำคาญ
ใช่ ซื้อเยี่ยมเนี่ย ดาบเพชร ฟูลี่ ฟูลี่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 ซอสแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไร แล้วก็ น้ำยา ลักกี้โพชั่นแล้วก็สวีทน้ำยาสปีด แล้วก็บัตไฟ บักเกอร์ จบแล้ว เกมมันจบ นี่ ถือน้ำยาไปเลยเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนดูนะครับขนาดของดาบเพชรกับดาบ giant sword
ตอนนี้บึ้งแล้วครับผม
นี่นี่นะ
โอ้ตอนนี้ผมฆ่าสีแดงเฉยเลยครับ
อ้าวผมยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะผมเพิ่งซื้อดาบเพชรเองอ่ะ
โอ้ ตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่าเมื่อกี้คือคนสุดท้ายผมปาผมปาไฟไฟบอลทีเดียวตายเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับ
เนียวเนียวฆ่าหนึ่งคนแล้ว ตอนนั้นเราเราฆ่าละเราฆ่าเป็นหนึ่งคนแล้วนะเนียวฆ่าหนึ่งคนเองหมายความว่าอะไร
ตอนนี้ ผมอะได้ฆ่าหนึ่งคนจากเมื่อกี้เพราะว่าผมปาไฟบอลโดนมัน
อ้าวแต่แต่เราก็ฆ่าหนึ่งคนแต่ทำไมไม่ได้อ่ะ
ดูเหมือนโดนเพื่อนโดนเพื่อนแย่งกิน
โอเคงั้นไม่เป็นไร อ๋อ
เย่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอ
แต่งั้น แต่งั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไปก่อนไปไปก่อนไม่ได้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี